การหาพื้นที่แรเงา ในสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับอืมนะครับโอเคนะครับมาดู สี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้เขาจะบอกความยาวมานะครับยี่สิบสองเซนติเมตรแล้วก็ บอก ความกว้างนะครับก็คือแปดเซนนะครับสิ่งที่เขาให้หาคือพื้นที่แรเงาไอ้สีแดงๆนี่แหละอืม เราจะทำยังไงอ๋อเดี๋ยวนะนะพื้นที่นี้ใช่ไหม พื้นที่แรเงาเกิดจากอะไรนะครับพื้นที่แรเงานี่นะครับหลักการก็คือเดี๋ยวเราเอาพื้นที่ใหญ่เอาพื้นที่ทั้งหมดก่อนที่เรารู้เนาะอ่าก็คือเอาสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เรารู้นี่แหละนะสี่เหลี่ยมทั้งก้อนนี่แหละนะครับกว้างแปด ยาวยี่สิบสองนะครับด้าตั้งนะตั้งตั้งอ่า แล้วใช้วิธีหลักการลบลบพื้นที่ที่เรารู้นะครับพื้นที่อันนี้ เอ หนึ่ง อันนี้ เอ สอง รู้ไหมอ่ารู้สัญลักษณ์นี้แปลว่าอะไรครับเครื่องหมายเนี้ยคือด้านมันเท่ากัน คือทั้งหมดเนี่ยมันยาวเลยครับยาวแปดใช่ไหมยาวแปดเซน หารสองนะครึ่งหนึ่งนะฮะก็เหลือสี่เหลือสี่ เราไม่สามารถหาพื้นที่แรเงาอย่างนี้ได้เราใช้วิธีเลี่ยงเอานะครับ ก็ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้ฐานคือยี่สิบสองความสูงคือสี่ แล้วก็ลบอีก ลบกับสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ สอง นะฮะ เอ สอง อะไรเนี่ยแต่บอกความกว้างมาความกว้างคือแปด ความยาวความยาวตรงนี้เท่าไหร่นะฮะฐานมันเท่าไหร่ฐาน ทั้งหมดนี่มันยาวยี่สิบสองใช่ไหมหั่นครึ่งนะฮะก็เหลือสิบเอ็ดนะฮะเหลือสิบเอ็ด โอเคนั้นได้สามเหลี่ยมมุมฉากมาสองรูปละเรียบร้อยนะครับสิบเอ็ดกับแปดนะครับ จากนั้น คำนวณนะครับกว้างคูณยาวครับตรงนี้แปดคูณกับยี่สิบสองลบกับ พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากหาจากหนึ่งกับสองคูณฐานฐานยี่สิบสองความสูงคือสี่ ลบกับสามเหลี่ยมมุมฉากอันที่สองคือนะฮะหนึ่งกับสองคูณฐานฐานคือสิบเอ็ดความสูงคือแปดโอเคไหม แล้วจากนั้นก็คำนวณครับอ่าก็จบแล้วครับ แปด สอง สิบหกทดหนึ่ง แปด สอง สิบหกเป็นสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบหกลบกับอันนี้เอาสองตัดได้เหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสี่ได้สี่สิบสี่นะฮะอันนี้เอาสองตัดได้อีกเหลือสี่นะฮะอ่าสี่คูณสิบเอ็ดก็ได้สี่สี่เฮ้ย อันนี้ลบเหมือนกันใช่ไหมก็รวมกันเป็นลบแปดสิบแปดนะครับ ดังนั้นดังนั้นอันนี้เอ่อหกลบแปดไม่ได้ยืมนะครับขอยืมหน่อยนิดนึงนะฮะเป็นสิบหกจากจากเจ็ดเหลือหกเป็นสิบหกนะฮะสิบหกลบแปดเหลือแปด สิบหกลบแปดเหลือแปดนั่นเองจบข้อนี้